สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHOTOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นตัวละครจากเรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่านั่นเองฮะตัวนี้จะชื่อว่านานามิมามิ ใช่ไหม ใช่ผมอ่านมาแล้วอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นหน้ากล่องนะครับนี่อันนี้คือเป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างมาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ตัวนี้นะฮะในกล่องก็จะเป็นลักษณะ เป็นแบบนี้นี่ ติดมาทั้งกล่องเลย ตัวนี้จะมาเป็นถุงถุงเดียวนะครับก็คือมีเป็นตัวละครกับฐานมาให้2ชั้นแบบนี้ นี่เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา นี่ตัวละครนะครับตัวนี้ก็คือจะมาเป็นชุด เสื้อเป็นสีดำกางเกงเป็นกระโปรงเป็นสีเขียวแล้วก็ใส่เป็นรองเท้านี้ฮะผมคือจะแยก layer สีมาให้เลยนะครับเป็นเหลืองแล้วก็ไล่มาเป็นส้ม นี่ฮะไล่สีข้างหน้าและข้างหลังมาให้แบบนี้เลย ตัวเข็มขัดเนี่ยเขาจะมีเป็น detail เหมือนเป็นลายของเข็มขัดให้ด้วยนะ นี่เสื้อก็จะเป็นตัวแขนเนี่ยก็จะเป็นระบายระบาย ออกมานะฮะเป็นหยักๆมาให้ด้วยมีสร้อยสีขาวนะฮะ รายละเอียดคร่าวๆก็คือจะประมาณนี้ ส่วนฐานนะครับตัวนี้ จะเป็นฐาน กลม สีขาวปกติ นี่เป็นฐานกลมสีขาวแบบนี้ นะฮะตัวนี้ก็คือเสียบเดือยกับเป็นตัว ร่องรูให้นะฮะแบบนี้ นี่ รายละเอียดจะ เป็นคือมันจะเป็นตัวคนปกติเนอะใส่ชุดธรรมดา มันก็จะอยู่คร่าวๆประมาณนี้แหละนี่ รายละเอียดต่างๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะนี่ ทีนี้ความสูงของตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ 17 เซน นี่ตรงนี้ถึงปลายผมอยู่ 17 เซนก็สเกลน่าจะประมาณ DXF อะนะคิดว่าน่าจะประมาณ DXF เลย คือตัวไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับตัวอยู่ไซส์กลางๆโดยประมาณนะครับอันนี้ จากสะดุดรักยัยแฟนเช่านะฮะกับตัวอะไรนะ มามิ <laughs> นานามิมามิ นะฮะอันนี้ใครชอบเรื่องนี้นะฮะตามเมสหรือตามหนังสืออยู่ก็ต้องมีอีกหนึ่งตัวหรือเปล่าถ้าใครชอบก็ต้องไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHOTOYS ของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ